สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้นะคะ เราจะมาพบกันในเรื่องของการลองทำแบบฝึกหัดเพราะคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้สร้างมุม เก้าสิบ องศา หกสิบ องศา แล้วก็ เจ็ดสิบห้า องศาไปแล้ว เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะ เราจะมาใช้ความรู้เรื่องนั้นน่ะในการสร้างมุมต่างๆนะคะ วันนี้เริ่มจากแบบฝึกหัดข้อแรก แบบฝึกหัดข้อแรกเนี่ยเขาต้องการให้เราสร้างมุมที่มีขนาด สี่สิบห้า องศา ซึ่งเราเคยสร้างมุม เก้าสิบ องศาไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็เรียนเรื่องการแบ่งครึ่งมุมไปแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้นะ เราจะลองมา แบ่งแบ่งครึ่งมุม เก้าสิบ องศาเพื่อให้ได้เป็นมุม สี่สิบห้า องศากันนะคะ อ่า มาเริ่มจ้ะ อันดับแรกให้นักเรียนหยิบไม้บรรทัดขึ้นมานะ พอนักเรียนหยิบไม้บรรทัดขึ้นมาแล้ว ให้นักเรียนขีดเส้น ตอนนี้หยิบไม้บรรทัดขึ้นมาและขีดเส้นนะคะ พอนักเรียนขีดเส้นเสร็จแล้ว เราอย่าลืมตั้งชื่อค่ะ ตรงนี้ครูตั้งว่า A E นะคะ A E จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนกำหนดจุดบนเส้นที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นี้ค่ะ จุดนี้ครูตั้งชื่อให้ว่าชื่อจุด B นะคะ พอเราไล่จุดนี้แล้ว จากนั้นไปต่อ เราหยิบวงเวียนของเราขึ้นมาค่ะ ปักไปที่จุด B เลย กลางวงเวียนรัศมีเท่าไหร่ก็ได้ยาวพอสมควรนะคะ และจากนั้นใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้ง ให้มันตัดกับเส้น เอ อี ที่เราสร้างขึ้นมาค่ะ จากนั้นเกิดจุดตัดแล้วนะ พอนักเรียนเกิดจุดตัด ให้ตั้งชื่อนะคะ ครูตั้งว่า F กับ G ค่ะ พอนักเรียนตั้งชื่อเสร็จแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะสร้างมุม เก้าสิบ นะ ให้นักเรียน เอาวงเวียนของนักเรียนนะคะ ปักไว้ที่จุด G กลางวงเวียนรัศมียาวพอสมควรนะคะ จากนั้นเขียนส่วนโค้ง แล้วก็ยังกลางวงเวียนรัศมียาวเท่าเดิมนะคะ เอาไปปักไว้ที่จุด F จากนั้นเขียนส่วนโค้งค่ะ เมื่อเกิดจุดตัดอย่าลืมตั้งชื่อจุดตัดนะคะ ตรงนี้ครูตั้งว่า H แล้วกันค่ะ จากนั้นให้นักเรียนลากจากจุด B นะคะ ไปยังจุด H ตอนนี้เราได้ เก้าสิบ องศามาแล้ว เราต้องการสร้าง สี่สิบห้า องศานะคะ และจากนั้นเราก็จะไปแบ่งครึ่ง นักเรียนเห็นจุดตัดตรงนี้ใช่ไหมคะ ครูตั้งชื่อต่อเลย ตรงนี้คือจุด I นะคะ ครูจะไปใช้จุด F กับจุด I เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ หยิบวงเวียนขึ้นมา กลางวงเวียนรัศมียาวพอสมควรนะคะ กะกะเอาด้วยสายตานะ จากนั้นครูใช้จุด F เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนส่วนโค้งค่ะ แล้วครูก็ย้ายไปใช้จุด I นะคะ เป็นจุดศูนย์กลาง และเขียนส่วนโค้งค่ะ จากนั้นเกิดจุดตัดใช่ไหมคะ ครูตั้งชื่อจุดตัดตรงนี้ว่าจุด C และครูก็ลากจาก B ไป C ค่ะ เท่านี้เอง เราก็จะได้มุม สี่สิบห้า องศาขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนจำง่ายๆว่านักเรียนต้องการมุม สี่สิบห้า องศา มันเกิดจากการที่นักเรียนสร้างมุม เก้าสิบ และนำไปแบ่งครึ่งนะคะ ต่อไป ต่อไป ข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปของเราจะเป็นการสร้างมุม หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา ต้องพูดให้ฟังก่อนว่ามุม หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาเกิดจากมุม เก้าสิบ องศานำไปบวกกับมุม สี่สิบห้า องศา ก็จะเท่ากับมุม หนึ่งร้อยสามสิบ องศาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเริ่มต้นจากการที่สร้างมุม เก้าสิบ ขึ้นมา และต่อมุมไปอีกหนึ่ง ก็คือการที่นำ เก้าสิบ องศาไปแบ่งครึ่งมุมหนึ่งนั่นเอง นักเรียนก็จะได้เป็น เก้าสิบ ไปรวมกับ สี่สิบห้า จากนั้นนักเรียนก็จะได้มุม หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาแล้วค่ะ ตอนนี้ให้ทุกคนเริ่มหยิบไม้บรรทัดขึ้นมานะคะ ลากเส้นเลยค่ะ เราจะทำคล้ายๆกับเมื่อกี้เลย พอลากเส้นขึ้นมา นักเรียนอย่าลืมตั้งชื่อค่ะ ครูตั้งว่า A E และจากนั้นให้กำหนดจุดบนเส้น เอ อี นะคะ ครูตั้งชื่อจุดตรงนี้ว่าจุด B ค่ะ และให้นักเรียนหยิบวงเวียนขึ้นมาเลยนะคะ เมื่อนักเรียนหยิบวงเวียนขึ้นมาแล้ว ให้นักเรียนกางวงเวียนรัศมียาวพอสมควรค่ะ จากนั้นเขียนส่วนโค้ง พอเขียนส่วนโค้งเสร็จแล้วเกิดจุดตัด ตอนนี้เราจะสร้างมุม เก้าสิบ องศาด้วยกันนะคะ เกิดจุดตัดอย่าลืมตั้งชื่อจุดตัดค่ะ ตรงนี้ตั้งชื่อจุดตัดเป็นจุด F G ค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนไปใช้จุด F เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ กลางวงเวียนรัศมียาวพอสมควร แล้วก็เขียนส่วนโค้ง และจากนั้นย้ายไปใช้จุด G เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ และเขียนส่วนโค้ง จริงๆแล้วเนี่ยหลักการการสร้างมุม เก้าสิบ องศา คือเส้นตรงเนี่ยมันคือการสร้างมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ เนาะ เพราะฉะนั้นหลักการการสร้างมุม เก้าสิบ องศาก็คือเอา หนึ่งร้อยแปดสิบ มาแบ่งครึ่งนั่นเอง และจากนั้นนะคะ เมื่อเกิดจุดตัดนักเรียนตั้งชื่อจุดตัดเลย ครูตั้งชื่อว่า I คือตรงนี้ตัวอักษรอะไรนักเรียนตามใจเราได้เลยนะ และจากนั้นนะคะ ลากจากจุด I ให้ลงมาตั้งฉากกับ จุด B ค่ะ เราจะได้มุม เก้าสิบ องศามาแล้วนะคะ เมื่อเราได้มุม เก้าสิบ องศามาแล้ว ยังไม่เสร็จสิ้นเท่านั้น เราต้องการมุม หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา ตรงนี้เกิดจุดตัด ครูตั้งชื่อว่า J จากนั้นครูจะไปใช้จุด J กับจุด G เป็นจุดศูนย์กลางเพื่อแบ่งครึ่งนะคะ ตอนนี้ครูก็เริ่มใช้จุด G เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ กลางวงเวียนรัศมียาวพอสมควร ใช้จุด G เป็นจุดศูนย์กลางนะ กลางวงเวียนรัศมียาวพอสมควรนะคะ เขียนส่วนโค้งขึ้นมา จากนั้นใช้จุด J เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ กลางวงเวียนรัศมียาวพอสมควรเหมือนเดิม แล้วก็เขียนส่วนโค้งค่ะ เมื่อเกิดจุดตัดตรงนี้ครูตั้งชื่อจุดตัดว่าจุด C นะคะ แล้วครูก็ลากจาก B ไป C ค่ะ ตอนนี้เราจะเกิดมุม หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาแล้ว คือการที่เราเอา เก้าสิบ องศาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือมุม เก้าสิบ หารครึ่ง ก็คือแบ่งครึ่ง เราก็จะ เหลือเป็น สี่สิบห้า องศา เพราะฉะนั้น เก้าสิบ บวก สี่สิบห้า ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ดังนั้นมุมที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ ตรงส่วนตรงนี้ เราก็จะได้มุม A B C ของเราเนี่ย เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศานั่นเองค่ะ ขั้น ขั้นนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราได้ สร้างมุม หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาไปแล้วเนาะ เดี๋ยวต่อไปเราจะลองไปสร้างมุม สองร้อยสี่สิบ กันบ้าง มาเริ่มสร้างมุม สองร้อยสี่สิบ นะคะ ก่อนอื่นขอทบทวนความรู้ก่อน ถ้ามุมที่มีขนาด ถ้ามุมที่มีขนาด ถ้ามุมของเรานะคะ เป็น ครูต้องถามก่อน ว่ามุมที่ น้อยกว่า เก้าสิบ องศา เราจะเรียกมันว่ามุมอะไรลูก ถูกต้อง มันจะเรียกว่ามุมแหลม แล้วถ้ามุมที่ มัน มากกว่า เก้าสิบ แต่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เราจะเรียกมุมแบบนี้ว่ามุมป้าน อย่างเช่นข้อเมื่อกี้นั่นเอง และถ้า มุมที่ มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ จะเป็นยังไงคะ เราจะเรียกมันว่ามุม กลับ ข้อนี้เขาต้องการให้เราสร้างมุม สองร้อยสี่สิบ เวลาเป็นมุมกลับ เราจะต้องยึดจากมุม สามร้อยหกสิบ เนาะ ถ้ามุม สองร้อยสี่สิบ ข้อนี้มันก็เหมือนเกิดจากการที่เราจะต้อง ลองเอา สามร้อยหกสิบ ซิตั้ง แล้วไปลบกับ สองร้อยสี่สิบ มันก็คือมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนจะต้องสร้างมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ ออกมา การจะสร้างมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็คือการสร้างมุม หกสิบสอง ครั้ง ตอนนี้ให้นักเรียน หยิบไม้บรรทัดขึ้นมานะคะ ขีดเส้น ขีดเส้นเลยนะ และจากนั้นให้นักเรียน เขียนตรงนี้เลย ครูตั้งชื่อเลยค่ะ ว่า A E กำหนดจุด ตรงนี้เราไม่ต้องกำหนดจุดก็ได้นะคะ เราจะใช้วงเวียนของเรานี่แหละสร้างออกมา เพราะว่าการสร้าง หกสิบ เนาะ กลางวงเวียนรัศมียาวพอสมควรค่ะ นำวงเวียนไปปักไว้ที่จุด A จากนั้นเขียนส่วนโค้งขึ้นมานะคะ เขียนมาเยอะๆได้เลยนะนักเรียนข้อนี้ และจากนั้น และจากนั้นนะคะ ให้นักเรียน ตั้งชื่อจุดด้วยค่ะ ตรงนี้ครูขอตั้งชื่อว่าจุด B นะคะ จากนั้นครูจะใช้จุด B ของครูเป็นจุดศูนย์กลาง เรายังกางวงเวียนรัศมียาวเท่าเดิมนะคะ ครูเขียนส่วนโค้ง ครูตั้งชื่อจุดตรงนี้ว่าจุด F ค่ะ และจากนั้นครูก็จะไปใช้จุด F เหมือนเดิมนะคะ เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ แล้วครูก็ เขียนจุดตัดค่ะ ครูตั้งชื่อจุดตัดตรงจุดนี้ว่าจุด C ค่ะ จากนั้นครูลากเลยจาก A ไป C ตรงนี้นะคะ และตอนนี้ครูก็จะได้ออกมาแล้วว่ามุมตรงนี้มันคือหนึ่งร้อยยี่สิบองศาใช่ไหมคะ ตอนนี้แล้วมุมไหนล่ะคือมุม สองร้อยสี่สิบ มันก็คือมุมตรงส่วนที่เหลือตรงนี้นั่นเองไง แสดงว่ามุมตรงนี้สีแดงของครูเนี่ยคือมุมสองร้อยสี่สิบองศา นี่คือหลักการสร้างมุมนะคะเพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆคือนักเรียนต้องได้พื้นฐานหนึ่งร้อยเก้าสิบองศานักเรียนต้องสร้างเป็น เก้าสิบองศาเกิดจากอะไรเก้าสิบองศาเกิดจากมุมหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วเรามาแบ่งครึ่งต่อไปเป็นมุมหกสิบนักเรียนต้องสร้างมุมหกสิบได้ต่อไปเป็นมุมเจ็ดสิบห้านักเรียนต้องสร้างมุมเจ็ดสิบห้าได้นี่คือขั้นพื้นฐานของเราเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ที่เป็นแบบฝึกหัดเราจะจบกันไว้เท่านี้นะคะ มาถึงตรงนี้แล้วหวังว่าทุกคนพอจะเข้าใจกันมากขึ้นเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ครูด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย